Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันถึง ทิศทางต่างๆนะครับของ ฮอนด้า กันหน่อย ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับคือการ ยกระดับของ ฮอนด้า ฮอนด้า เป็นหนึ่งในค่ายที่ มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แล้วก็ได้ concession หรือว่าได้สิทธิพิเศษเช่นเดียวกับ Yamaha ในการพัฒนารถแข่ง แล้วในปีนี้นะครับ พวกเขามีความเปลี่ยนแปลง หลักๆเลยนะครับก็อยู่ที่ทีมวิศวกรชุดใหม่ นำโดยการมาของโรมาโน อัลเบเซียโนนะครับซึ่งก็เป็นอดีตผอ.ด้านเทคนิค ของอพิเลีย มีคำกล่าวครับในยุคปัจจุบันว่าณตอนนี้ วิศวกรด้านมอเตอร์สปอร์ตที่เก่งที่สุดของโลกก็คือชาวอิตาเลียน ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ Honda ไปดึงตัววิศวกรชาวอิตาเลียนมานั่นก็คืออเบเซียโนนะครับ ทีนี้ครับการมาของอเบเซียโนนำมาซึ่งอะไรบ้างครับก็มีการดึงศักยภาพรถแข่งของ Honda หลากหลายนะครับการปรับเปลี่ยนรูปแบบแอโรไดนามิกที่ชัดเจนที่สุดก็คือส่วนท้ายของตัวรถหรือที่เราเรียกกันว่า strut box นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับความเคลื่อนไหวของ Honda แล้วก็เช่นเคยครับ footage นี้นะครับก็ได้รับการอนุญาตจาก Donna Sport นะครับให้สามารถใช้งานได้ นี่ครับ โยฮันซาโก้ครับเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการพัฒนารถแข่งของ Honda ครับและนี่คือโจอันเมียนักแข่งทีมโรงงานครับ teammate ของเขาก็คือลูก้ามารินี นี่ครับมารินีรถแข่งเบอร์สิบ ในปีนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมทดสอบของ Honda นั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับก็คือการ retire ของทากะนาคากามินะครับจากนักแข่ง full time โดนแทนที่โดยก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งชาวไทยนะครับนี่ครับก้องสมเกียรติ ตัวของทากะนาคามิครับก็ให้คำปรึกษาอย่าง ใกล้ชิดกับก้องสมเกียรติจันทราก็มีเดินทางมาที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับรวมไปถึงตัวของอเลช เอสปาการโรนะครับอเลชเอง ไม่ได้ปรากฏตัวในการทดสอบครั้งล่าสุดที่บุรีรัมย์นะครับ แต่การทดสอบครั้งสำคัญของพวกเขาที่ มาเลเซียก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆครับนี่ครับก้องสมเกียรติ จะเห็นได้ชัดว่ารถก้องเองครับก็ยังไม่มี ชิ้นส่วนหางหลังเหมือนพี่ๆนะครับ แต่ว่าพวกพี่ๆเองครับหางหลังบางคันก็ออกไปวิ่งกับหางหลังแบบเปล่าๆเพื่อเก็บข้อมูลเช่นเดียวกัน นี่เป็นโยฮันซาโก้ครับ ซาโก้เองเวลาต่อรอบในการทดสอบนะครับเร็วกว่าก้องอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ซึ่งก้องสมเกียรติเอง จบการ test ครั้งนี้ด้วยการตามผู้นำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่ง วินาทีก็คือมาร์คมาเกสครับ คนที่เร็วที่สุดและก็ดีที่สุดของ ฮอนด้า ในการทดสอบครั้งนี้ก็คือนี่แหละครับโจอันเมีย เมียออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าณตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำนะครับก็คือพูดตามตรงว่าจะต้องมีความสุขหมายถึงว่าจะต้อง happy และพอใจกับผลการทดสอบเพราะว่ามันยกระดับขึ้นมาได้มากจริงๆโจอันเมียบอกแล้วครับว่าการทดสอบในช่วง Pre-Season Test ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นครั้งแรกที่ตัวเขาสามารถ ที่จะยกระดับของการแข่งขันได้มากขนาดนี้ นี่ก้องสมเกียรติครับ ก้องเองก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยปรับตัวได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับตัวรถแล้ว แต่สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมเข้ามาครับก้องบอกว่ายังอยู่ที่ตัวเองอยู่ สภาพร่างกายครับ ต้องไปเสริมความแข็งแกร่งอีกเพราะว่าจากการทดลองวิ่งระยะยาวกับโยฮันซาโก้ teammate แล้วก็ลูก้ามารินีนะครับ ยี่สิบ รอบในตอนนั้นเนี่ยจำลองการแข่งขันก็มีอาการล้าอยู่พอสมควรแล้วก็การปรับตัวในแง่ของการใช้ระบบแล้วก็การสั่งจ่ายน้ำมันต่างๆรวมถึง mapping ตลอดช่วงที่วิ่งจำลองการแข่งขัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบ้านที่ก้องกลับมาทำครับ ทำงานชัดเจนครับนี่ครับให้ข้อมูลกับ Klaus Knowles ซึ่งเป็น crew chief ของเขาครับ Klaus Knowles เป็นวิศวกรชาวเยอรมันครับ นี่เป็นภาพของก้องสมเกียรติในวันสุดท้ายของการทดสอบครับเร็วขึ้นมาครับ นาที สามสิบจุดสี่ ก็บีบระยะเข้าไปอีกนิดเดียวลงนาที ยี่สิบเก้า ได้ครับก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าเมื่อเข้าสู่ การแข่งขันหรือว่าสุดสัปดาห์ของไทยกลางปีจริงๆเนี่ยรถแข่งของก้องจะได้รับการติดตั้งชิ้นส่วนอะไรเข้ามาใหม่ไหม เพราะว่าตัวก้องเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า มีชิ้นส่วนบางอย่างที่ยังไม่ได้ลองนะครับแล้วก็พอในวันสุดท้ายเนี่ย ได้ลองใช้อุปกรณ์ออกตัวหรือว่า launch start ระบบใหม่ ของทีมโรงงานนะครับทั้งโจอันเมียแล้วก็ลูก้าไมนี่เขาบอกว่ามันทำให้การออกตัวดีขึ้นมาก ทีนี้มาต่อกับโจอันเมียครับโจอันเมียบอกว่า สามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างในการทดสอบ ในช่วง pre-season นะครับ ตั้งแต่ที่บาร์เซโลนามามาเลเซีย นำมารวบรวมในวันสุดท้ายได้ ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากนะครับ เช่นเดียวกันกับที่ลูก้ามารินีบอกว่า ในวันสุดท้ายของการ test ที่บุรีรัมย์นะครับ พวกเขาเนี่ยได้เลือกสเปคสำหรับ ห้า สนามแรกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไป ห้า สนามนะครับ จะไม่มีการปรับเปลี่ยนสเปค ก็ จะขึ้นอยู่ที่การ setting เพียงอย่างเดียวเท่านั้น น่าสนใจนะครับ ฮอนด้า เองก็สามารถที่จะยกระดับบีบเข้าไปหาคู่แข่งได้มากขึ้นเรื่อยๆสำหรับโจอันเมียครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาขี่ ฮอนด้า แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเออขีดความสามารถมันเริ่มจะขึ้นไปสู้กับคนอื่นได้นะครับ เขาบอกว่า คือการทดสอบครั้งนี้เนี่ยมัน มันเหมือนจะไม่มีความหมาย แต่มีความหมายอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่างานที่พวกเขาทำเนี่ยก็คือการลงไปยืนยันสเปคของรถ แล้วก็เป็นวิธีเดียวที่จะดูได้ว่ามันทำได้ดีหรือว่าพัฒนาขึ้นได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่ามันน่าประหลาดใจมาก เซอร์ไพรส์ กับศักยภาพของตัวรถที่ยกระดับขึ้นมาได้ดีจริงๆ แต่ว่าโจอันเมียก็ยังยอมรับนะครับ ถ้าเข้าสู่การแข่งขันในสุดสัปดาห์ของ race จริงๆเนี่ย ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ สองสาม จุด ซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ที่ตามหลังคู่แข่งนะครับ โจอันเมียและก็ลูก้ามารินี่ให้ ให้สัมภาษณ์ในเชิงเดียวกันนะครับ ว่ายังคง ค่อนข้างกังวลกับเรื่องศักยภาพของเครื่องยนต์สำหรับ ฮอนด้า เขารู้สึกว่าการเร่งออกจากโค้ง แล้วก็ การทำ top speed ยังเป็นรองคู่แข่งอยู่เยอะ ถ้าจะขึ้นไปสู้เพื่อลุ้น top five นะครับ แต่ว่า grip ในการเร่งออกจากโค้งดีขึ้นนะครับ มี grip ที่ดีมากกว่าเดิม ตั้งแต่ที่มาเลเซียมาที่ไทย อัตราเร่งออกจากโค้งทำได้ดี ในการทดสอบนะครับ ก็มีการ จำลองทั้ง sprint แล้วก็การจำลองการแข่งขันแบบ full race ซึ่งโจอันเมียค่อนข้างจะ happy หลักใหญ่ใจความเนี่ยครับ ก็มองเรื่องปัญหาเครื่องยนต์นี่แหละ กำลังเครื่องยนต์ยังไม่พอ นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเอ่ออาการสั่นของตัวรถอย่างต่อเนื่องอยู่ ซึ่งมันเป็นผลกระทบมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วยังแก้ไม่ตกนะครับ คือกล้องเองก็ก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า ให้สัมภาษณ์ในลักษณะเดียวกันกับ อเลช เอสปาการโรนะครับ ว่ารถตัวใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยังมีอาการหน้าหน้าสั่นอยู่หน้าแบบสับๆอยู่ ไม่รู้จะแก้ไขได้ไหมนะครับ ในขณะที่เมียครับบอกว่า ทำได้ดีนะครับ ก็คือ สอง sector สุดท้ายไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่ แต่ว่า สอง sector แรกก็คือเรื่องพละกำลังเครื่องยนต์นั่นแหละครับ คือจุดที่พวกเขาเสียเปรียบคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเวลาต่อรอบก็ถือว่าไม่ไม่เลวไม่เลวนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละครับ กำลังเครื่องยนต์กับอาการสั่นของตัวรถ ในจุดที่เป็นแบบโค้งที่เป็นโค้งกว้างๆที่ตัวรถนั้นค่อนข้างสั่นเลยทีเดียว ทีนี้ครับมาดูรายละเอียดของก้องสมเกียรติจันทราหน่อย นี่ครับ ก้องสมเกียรติครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน นักแข่งที่ ได้รับการจับตามองโดยเฉพาะจากแฟนๆชาวไทยนะครับซึ่งเป็นงานยากของก้องแล้วแหละเป็นนักบิด คนแรกของไทยที่ก้าวขึ้นสู่ MotoGP ได้เป็นประวัติศาสตร์เลย การทำงานของก้องนะครับค่อยๆปรับตัวไม่ได้เร่งรีบมากนักตามแผนของทีมครับทีมไม่ต้องการให้เสี่ยงเกินไปสำหรับก้อง วางแผนแต่ละวันอย่างชัดเจนนะครับว่าจะทำอะไรบ้างมีกรอบการทำเวลาต่อรอบว่าอยู่ที่เท่าไหนและทีมพอใจ จากการทดสอบกล้องก็ดูจะค่อนข้างพอใจนะครับแต่เขาก็ยังมีความกังวลแล้วก็ คิดถึงสิ่งที่ตัวเองจะต้องปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ให้ feedback กับช่างได้ค่อนข้างดี ก้องบอกว่ายังค่อนข้างที่จะ ต้องปรับปรุงในแง่ของลายในการเข้าโค้งอยู่เพราะว่า ถึงจะรู้จักสนามช้างดีนะครับแต่นี่คือครั้งแรกที่ขี่รถ MotoGP ในสนามช้าง การปรับตัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ต้องค่อยๆยกระดับขึ้นไป โค้งเก้านะครับก้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดที่เขามีปัญหาค่อนข้างเยอะ จุดที่ต้องใช้ Ride Height Device และอุปกรณ์ต่างๆนั้นปรับตัวได้ดีแล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะตามหาเพื่อความสมบูรณ์แบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นี่ครับจังหวะของก้องสมเกียรติการเข้าโค้งหนึ่งครับ นี่จังหวะออกจากโค้งสิบเอ็ดพุ่งมาหาโค้งสุดท้ายก็คือโค้งสิบสองซึ่งกล้องทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ จากสายตาที่ผมดูใน การทดสอบนะครับนั่งดูอยู่หลายรอบช่วงที่ขี่ตามพวกรุ่นพี่นะครับ จุดที่กล้องเองจะค่อนข้างจะช้ากว่าก็คือตั้งแต่โค้งห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหล่านั้นนะครับแต่พอออกจากโค้งสิบ สิบเอ็ดมาสิบสองแล้วดูดีครับ ก็เดี๋ยว